สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผักบ้านๆกับแม่ไหมเด้อจ้ะแม่สิพามาเบิ่งหนอนหยังล่ะเนี่ย อัน แม่เฮ็ดแปลงผักกันทางข้างบ้านเนี่ยจ้ะ บัดนี้อั่นมันเป็นทิศตะวันตกแดดมันบ่ส่องผักก็เลยบ่งามจ้ะ แม่ก็เลยอั่น ขน รื้อออก สิเอาดินไปปลูกกันทางที่มันโดนแดดจ้ะ แต่ว่าแม่มาเจออิหยังเนี่ย หนอนหยังจ้ะท่านผู้ชมนี่ หลายแม่ ว้ายเป็นกระดึบกระดึบอยู่หั่นจ้ะ ตาย้านนี่ เมื่อวานนี่แม่ก็ขุดอยู่แต่ว่าเจอตัวเดียว มื้อนี้แม่มารื้อออก อันได้อั่นห้าตัว สองสี่หกหกตัวเจ็ดตัวแล้วจ้ะนี่ แม่นหนอนหยังล่ะจ้ะนี่ เพิ่นหมุนเก่งคักเด้นี่ เบ้ย พู้นน่ะจ้ะ หนอนหยังจ้ะ แม่บ่รู้เลยว่าหนอนหยังเนี่ย หลายคันขุดไปอีกก็สิพ้ออีกอยู่จ้ะ เดี๋ยวแม่แม่ขุดก่อนเด้อจ้ะ ขุดอีก อันคันหนอนหยังอั่นผู้ใดรู้ก็ เม้นมาบอกแม่แหน่เด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะได้สิบตัว จะว่าหนอนหยังน้อจ้ะ อยู่ในแปลงผักแม่แหม แต่ว่าอั่น ดินที่แม่เอามาปลูกนั่นจะเป็นดินก้ามปูเด้อจ้ะ เอาใบก้ามปูรองข้างล่างแล้วก็เอาดินมาใส่ เดี๋ยวแม่จะไปปรุงดินใหม่แล้วก็ตากแดด ตากแดดแล้วก็ สิได้อั่น ใส่อั่นปูนขาวฆ่าเชื้อก่อนจ้ะค่อยปลูกต่อไป เขาอยู่ในร่มหลายเนี่ยผักเปื่อยจ้ะ คล้ายๆเป็นเชื้อราพร้อม บ่โดนแดดเนาะ โดนร่มตลอดเลยจ้ะอยู่ ทิศเหนือจ้ะตอนนี้แดดไปส่องอั่น อั่นทางอั่นทิศเหนืออันนี้ทิศใต้จ้ะ แม่ก็เลยรื้อออก แล้วก็มาเจอกับตัวประหลาด จ้ะนี่ ว้าย เต็มเลยเนาะจ้ะ ผู้ใดรู้ว่าเป็นหนอนหยังก็อั่นคอมเมนต์มาอั่นคุยกันแหน่เด้อจ้ะแม่ก็จะรู้ ดินก็หลายอยู่จ้ะ ใบหมี่ก็สิมาคาบหนอนไปกิน ใบหมี่ จ้ะไหลไป นี่จ้ะใส่ข้างบ้าน สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ได้เลยจ้า สวัสดีจ้า